สวัสดีจ้า วันนี้พาทุกคนมาชมสวนผักจ้า สวนผักรวมมิตรสวนครัวไทยในสวีเดน พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นพริก พริกชี้ฟ้าไทยจ้าเนี่ย สิได้กินหน่วยบ่น้อปีนี้พี่น้อง อากาศสวีเดนปีนี้นะ บ่ค่อยร้อนจ้า มีแต่หนาวกับฝน นี่คือมันฝรั่งจ้าเนี่ย โพทาทิส ซื้อมากินแล้วที่นี่เขาออกนอกก็เลยเอามาลงใส่กระถาง ก็สิประมาณนี้ อันนี้ผักชีนี่ก็ ปลูกแต่ปีที่แล้วเจ้าบ่ได้เก็บเม็ดแล้วเขาก็ปลิวมาหล่นใส่กระถางแล้วก็เกิดเอง มันฝรั่ง รวมมิตร ผักชี มันฝรั่งขึ้นบ่ได้จ้าเนี่ย ผักชีขึ้นก่อน อันนี้เป็นถั่วลันเตาจ้า ประมาณนี้ โอ้ยนี่ ภูมิใจนำเสนอผักชีจ้าพี่น้องบ่ได้ปลูกเด้จ้า อันเม็ดเขาหล่นปีที่แล้วนะแม่จ้า เฮา ปลูกไว้แล้วเราบ่ได้เก็บ ปล่อยให้เขาออกดอกแล้วก็ แก่ไป พอ มาปีนี้ เม็ดหล่นแบบหล่นอย่างหนาเลยจ้าเนี่ย นี่เป็นกวางตุ้งกำลังออกดอกจ้า โอ้ย ออกพร้อมกันเฮ็ดจั่งใดสิกินทันพี่น้อง กวางตุ้ง พันธุ์ผสม สูงๆยาวๆนี่จะเป็นต้นโทงเทง จักสิได้กินหน่วยบ่จ้าเนี่ย ยาวขึ้นเรื่อยๆ กระถางน้อยๆนี่เป็นสลัดจ้ะ เดี๋ยวสิได้แยกเขาออกอยู่อันนี้ ขึ้นมาแบบนี้ก็คือสิบ่ใหญ่ดอกจ้ะเนี่ย ก็สิประมาณนี้ อันนี้เป็นแปลงที่เราหว่าน เม็ดไอ้ผักกวางตุ้งไว้จ้ะนี่บ่ได้เก็บเขาออกก็เลยขึ้นประมาณนี้ แต่เบิ่งผักบุ้งแหน่พี่น้อง ผักบุ้งปีนี้ขึ้นยากเลยจ้ะเพราะว่าอากาศบ่ร้อน หว่านไว้นี่สิเข้าสองเดือนแล้วจ้ะนี่เพิ่งขึ้นมาประมาณนี้ ที่เหลือก็คิดว่าจะบ่ขึ้น หว่านไอ้ที่จริงนะตรงนี้นะหว่านผักชีไทยเด้อจ้ะนี่หว่านผักหอมป้อมบ้านเฮาน่ะแม่จ้ะแต่ผักชีเขามาขึ้นก่อนหอมป้อมก็เลยขึ้นบ่ได้จ้ะนี่ หลายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเขาแข่ง ผักชีบ่ได้ สิถอนผักชีออกก่อนเวลาหอมป้อมเฮาค่อยสิได้ขึ้น กวางตุ้ง สิได้เก็บแล้วจ้ะเนี่ย ยอดอวบๆจ้ะเนี่ย